ท่านผอ.กกต.สงขลา ท่านสสสงขลา ท่านปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ ท่านว่าที่นายกทั้งสี่ท่านครับ เคารพ พี่น้องครับ ในนามเบอร์สี่ ผมจะพูดประเด็นที่ผู้จัดเขาบอกไว้ให้ ว่าอนาคตหาดใหญ่จะเป็นอย่างไร พี่น้องจะพูดถึงอนาคต จำเป็นจะต้องรู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไง ปัจจุบันผมจะไม่พูดมากเพราะพูดกันเยอะแล้วตั้งแต่บ่ายสามจนถึงตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามครึ่ง เมื่อวันก่อนสนามจีนครจีรนครก็พูดกันสามชั่วโมงกว่า แต่จะพูดปัจจุบันพี่น้องครับก็จำเป็นต้องพูดถึงอดีตด้วย มันมีกระบวนการการพัฒนา ย้อนไปไกลนิดนึงหกสิบปีที่ผ่านมาพี่น้อง ผมเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนแสงทองวิทยา หลังโรงเรียนที่ผมเรียน เป็นป่ายาง ป่ายางตรงนั้นไปไม่มีสามสิบเมตร ยาวไปถึงหน้ามอ มีปุณกัน ไม่มีมอ มองไปเห็นบนยอดเขา เขาคอหงแต่สมัยนั้นเราเรียกกันว่าเขาทีวีช่องเจ็ด เพราะมันมีเสาทีวีของช่องเจ็ดอยู่บนเขา พี่น้องครับ เรามีนอกจากป่ายางเรามีทุ่งเลี้ยงวัว เรามีป่าเสม็ด แต่วันนี้ สิ่งที่เป็นอดีตมันหายไปหมดแล้ว สิ่งที่มันตามมาก็คือเรามีถนนหนทางเยอะแยะไปหมด เรามีร้านค้าอาคาร บ้านเรือน ที่อยู่อาศัย เรามีเรียกว่ามีความเจริญเกิดขึ้นมากมายในหาดใหญ่ หาดใหญ่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่พี่น้อง ใจนิ่งๆนิดหนึ่ง พร้อมๆกับความเจริญเติบโต เรามีอะไรมาครับ พูดกันเยอะแล้ว ว่าการจราจรเป็นอย่างไร พูดกันมากมายเลย ว่าขยะหน้าบ้านเนี่ย รถไม่มาเก็บ เพราะรถเราเสีย เรายังไม่ได้รถใหม่ เรากำลังรออยู่ เราพูดกันเยอะ ว่ารถติดเนี่ยนะครับมันเป็นบ่อเกิดของอะไรต่ออะไรเยอะแยะความสูญเสียเศรษฐกิจ นั่นคือสิ่งที่ตามมา เมื่อเราทิ้งป่ายาง เมื่อเราทำลายป่าเสม็ดเมื่อเราไม่เอาทุ่งเลี้ยงสัตว์ นี่คือวิถีชีวิตของคนหาดใหญ่ในปัจจุบัน เมื่อเป็นอย่างนี้พี่น้องครับ ความเป็นจริงที่เราต้องมองต่อไปก็คือว่าวันนี้เมื่อเราไม่มีป่าแปลว่าเราก็ไม่มีปอด ปอดของคนในเมืองคือป่าคือต้นไม้ แต่เราไม่มีสิ่งเหล่านี้ เคยโหยหากันบ้างไหมครับ ว่าน่าจะมีป่าป่าไม่ไกลจากบ้านเรามากนัก เคยเรียกร้องเคยสนใจกันบ้างไหมครับ ว่าเราควรจะมีสนามกีฬาเล็กๆอยู่ใกล้บ้าน เราควรจะมีที่ให้ลูกหลานให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสสันทนาการและออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าหลายคน จะได้ แต่พี่น้อง ไม่เพียงแต่ สิ่งที่มันตามมาจากความเจริญ เรายังมีสิ่งอื่นอีกเยอะ ผู้การชาติได้พูดไปเยอะมากว่าวันนี้ เรามีผู้ป่วยติดเตียง เรามีคนยากจน เรามีผู้ด้อยโอกาส เรามีคนพิการที่ต้องการการช่วยเหลือ แค่นั้นยังไม่พอพี่น้อง เรายังมีลูกหลานที่ไม่ได้เข้าเรียนหนังสือ ที่ปลัดแป้นได้พูดมาเยอะหลายครั้งหลายหน เรามีคนที่ถูกทอดทิ้งไว้ในเขตเทศบาลหาดใหญ่อีกมากมายมหาศาล นี่คือปัจจุบัน ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่พี่น้องคิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เห็นอะไรบ้างไหม แต่พี่น้องครับ ทั้งทั้งที่ หาดใหญ่คืออะไรครับ ศูนย์กลางของการศึกษา เรามีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศอยู่ที่นี่ เราเป็นศูนย์กลางสาธารณสุข และ การบริการ ทางด้านการแพทย์ เราเป็นศูนย์กลางกลางคมนาคม ทางบก ทางรถยนต์รถไฟ ทางเรือเราก็มี ออกไปยี่สิบกิโลเรามีท่าเรือน้ำลึก ทางอากาศไม่ต้องพูดถึง สนามบินตั้งสองสนามบิน สามสนามบินด้วยทหารเรือหาดใหญ่สงขลาอีก พี่น้อง แค่นั้นยังไม่พอเรายังมีที่พักที่บริการเยอะแยะมากมายในหาดใหญ่ นี่คือสิ่งที่มีอยู่ แต่ ทำไมมันถึงเป็นปัญหาครับ ผมมิบังอาจนะ ที่จะบอกว่าเป็นความล้มเหลวของการบริหารที่ผ่านมา แต่เชื่อครับ ว่าระยะเวลาที่นานเฉพาะผมนี่ก็หกสิบกว่าปีเนี่ยที่เห็นหาดใหญ่มาเนี่ย ก็รู้ว่าปัญหามันสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ แล้วถามว่าเมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับอนาคตเราจะเอาอย่างไร พี่น้อง ผมฟังพันเอกสุชาติ ได้พูดถึงนโยบาย พี่น้องครับ ทุกนโยบาย หัวใจอยู่ส่วนร่วม ทุกนโยบาย มีความจริงใจและตั้งใจจะแก้ปัญหาให้กับประชาชน พี่น้องครับ และทุกนโยบาย ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของคนหาดใหญ่ล้วนๆ นี่คือนโยบายที่พันเอกสุชาติพูด ฟังผู้ว่าประมุขพูด พี่น้องครับ ไม่ต้องย้ำกันอีกแล้วว่ามีอะไรบ้าง รู้กันทั้งหมดทั้งสิ้น ในห้องนี้รู้กันทุกคน แต่พี่น้อง ผมให้ดูอะไรสักอย่าง ในกระดาษแผ่นนี้ มีคนอยู่ทั้งหมด สามสิบสี่คน สามสิบสี่ชีวิต ในกระดาษแผ่นนี้พี่น้องครับ มีนโยบายเรื่องด่วนนโยบายที่จะพัฒนา พี่น้อง ในกระดาษแผ่นนี้ มีจิตวิญญาณที่ผูกพันกับพี่น้องคนหาดใหญ่ คือความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะพัฒนา พี่น้องครับ ที่ผมพูดทั้งหมด ผมก็คิดเหมือนกับพี่น้องที่อยากเห็นอนาคตของคนในเขตเทศบาลหาดใหญ่ ทั้งหมดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ภายใต้การบริหารทีมของผู้การชาติ เพราะอะไรครับ เพราะทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ยคือคำมั่นสัญญา ทั้งหมดที่ทีมเบอร์สี่ผู้การชาติบอกกับพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่เขาเรียกว่าสัญญาประชาคม ถามว่า ถ้าเข้าไปบริหารแล้ว ไม่มีอะไรเลยเป็นชิ้นเป็นอันผู้การชาติประกาศต่อหน้าหลายเวทีบอกผมจะลาออกทันทีครับ แต่ถ้าเข้าไปแล้ว พร้อมกับทีมงานสธทีมงานบริหารทั้งหมด สามสิบสี่ คนที่ผมบอกเนี่ย นั่นคือหาดใหญ่ต้องเปลี่ยนแปลง หาดใหญ่ต้องดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ ขอโอกาสนี้ให้ทีมเบอร์สี่แล้วผมคิดว่าหาดใหญ่ต้องดีกว่าเดิมขอบคุณครับ
ค่ะ